สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอนะคะของ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo วาย เจ็ดสอง ห้า จี นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ อ่า ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ สำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทัชสกรีนกันนะคะ นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย อ่า ทัชสกรีนได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มี dead pixel ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ อ่า ต่อไปปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจัน ศูนย์ สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ